ฮัลโหล มีผู้ใดมาบ้าง ยังไม่มี ให้ดูพี่กุ้งไปก่อน วันนี้เราไปงานอีเวนต์กันมานะคะ สนุกมากเล่นเกม เรื่องเกมเราไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้วนะคะ มีคนดูห้าคนแล้ว เหมือนจะได้อะไรแต่ไม่ได้ ฮัลโหล อยากไปมากเลยค่ะลำพูน ช่วงนี้ไม่ได้แบบมีโอกาสไปเลยอะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เราฝากงานก่อนเลยนะ สำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ก็ วันพรุ่งนี้นะคะ ตานะคะจะไปร่วมงานกับ Lady ปางนะคะ หรือว่าปลางเพื่อนตาลเองนะคะ ก็เป็นงานการกุศลอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนๆใจดีกันมากเลยค่ะ งานที่แล้วเป็นงานของพี่มินเนาะ งานนี้ก็เป็นงานของปลางนะคะ ก็อยากจะชวนทุกๆคนไปร่วมกันร่วมงานกันไปร่วมบุญนะคะ งานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ ไปร่วม ทำบุญด้วยกัน พอดีว่า ตาลไม่ได้มีโอกาสแจ้ง ก่อน คิวว่างพอดีนะคะ ก็เลย จะไปงานนี้นะ อยากจะชวนทุกคนไปทำบุญนะ วันพรุ่งนี้สี่โมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะคะ ที่ท่ามหาราช ที่ท่ามหาราชสี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ ก็มาเจอกันได้ นะ จ้ะ นี่คุณกุ้ง ใบตอง ใบตองนี่ เขาขั้นโคม่าแล้วนะคะ ผมเขาเนี่ย อีกหน่อยเขาจะต้องโกนผมแล้ว เราก็ต้องแบบให้เขาหน่อยนะคะ เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากเลย <laughs> ไลฟ์ในงานเหรอ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะไลฟ์ให้นะคะ แต่ว่า พรุ่งนี้นอตอต้องไป ร้องเพลงด้วยอะเอ๊ะ ไม่ได้จะถนัดร้องเพลงเท่าไหร่ แล้วแต่ละคนน่ะเก่งๆทั้งนั้นเลย อ๋อ เราจะบอกนะคะว่าแขกรับเชิญในงานนี้เนี่ย มีเยอะ เลย มีคุณเคนภูภูมิด้วยนะคะ มีพี่มิ้น มีพี่รอน มีคุณกอล์ฟพิชยะด้วยนะคะ ไปกันเยอะๆนะ ไปร้องเพลงกัน งานนี้ก็จะได้เห็น นักแสดงหลายคนมาร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีให้ฟังกันนะจ๊ะ ตามมาจากไอจีใช่ไหม เออ แอดมินบอกเราอะว่าแบบ live ต้อง live สองช่องทาง สวัสดีค่ะ ไปทำงานมาค่ะ หมูเยบอกว่าเฮียคิดถึง สวัสดี
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ ที เอ็น เอ็น สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงนี้มาติดตาม
อ่าข่าวมาแล้วสี่โมงเย็นนะเนาะ ยี่สิบเพลงเหรอ เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวลืมเอาไอ้นี่ให้
เออ สวัสดีทุกคนตาลไม่ได้ร้องยี่สิบเพลง แต่ได้ร้องกระจึงเดียวนะคะ เพราะว่าแต่ไม่ถนัด
ขอแผ่นสิ
อะไรนะ
เพลง
อ๋ออ่ะอ่ะ
นายชาตรีกล่าวว่าหลังจากนี้จะต้องตรวจสอบอีกครั้งว่าการก่อสร้าง
ได้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
ทางนี้กรุงเทพมหานครและเขต
เดี๋ยวเราจิไปละเด้อ
ริมฟุตบาทเพื่อให้ผู้
แดดแรงมาก
ประชาชนมาลงบันทึกประจำวันและลงทะเบียน
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะทุกคนมาฝากนะ พรุ่งนี้ใครว่างไปเจอกันได้นะคะ
ความเสียหายเป็นรายบุคคล
บ๊ายบาย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้การพื้นที่ไม่ให้คนที่ไม่
ขอบคุณครับ
ข้องเข้าไปภายในตลาด